มาติดตามกันต่อนะคะ เรื่องราวที่กลายเป็นเรื่องราวร้อนๆบนโลกออนไลน์เพราะว่ามีลูกค้ารายหนึ่งไปเติมน้ำมันดีเซลที่ปั๊ม พี ที ที Station แต่กลับได้น้ำมันไม่เต็มลิตรจนมีการเรียกร้องให้มีการตรวจสอบขณะที่ทางปตท.ยืนยันนะคะบอกว่ามาตรวัดหัวจ่ายผ่านการตรวจสอบและได้รับการรับรองจากกระทรวงพาณิชย์
มันไม่เต็มห้าลิตรเห็นไหม
ไม่พี่อันนี้คือขาดเกินได้
อืม
คือห้ามขาดเกินกว่าห้าสิบมิลลิลิตรตามกฎหมาย
อันนี้ลูกค้าก็ขาดทุนนี่ครับอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นกฎหมายตามกฎหมายกำหนดเลยพี่คือมันขาดเกินได้ไม่เกินห้าสิบมิลลิลิตร เป็นกฎกระทรวง
อืมแล้วทำไมไม่แล้วแล้วทำไมไม่ถึงก็ไม่ไม่ไม่ตั้งให้มันได้ห้าลิตรอ่ะ
ใช่
ที่เห็นนี้เป็นคลิปลูกค้ารายหนึ่งเติมน้ำมันที่สถานีบริการ พี ที ที Station สระบุรีโดยรู้สึกว่าเกจน้ำมันขึ้นไม่เป็นปกติ
ครับ
จึงขอให้ทางสถานีบริการดำเนินการตรวจสอบตามคลิปที่ปรากฏในช่องทางโซเชียลมีเดีย
อืม
โดยเมื่อบีบมือจ่าย ห้า ลิตร สอง ครั้งได้ปริมาณน้ำมันขาดไปประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ มิลลิลิตร
อืม
ทำให้เกิดความสงสัยว่าน้ำมันที่เติมเข้าไปเนี่ยเป็นไปตามที่มาตรฐานควรจะเป็นหรือเปล่า
ครับโกงกันหรือเปล่าเติมห้าลิตรทำไมไม่ได้ห้าลิตรล่ะทำไมมันได้ต่ำกว่าห้าลิตรล่ะ
แล้วมันก็ขาดไปเยอะเหมือนกันนะคะโดยพนักงานเติมน้ำมันเนี่ยก็ได้ชี้แจงกับลูกค้าบอกว่านี่เป็นไปตามเกณฑ์ในคู่มือเลยเป็นคู่มือการตรวจสอบและให้คำรับรองมาตรมาตรวัดปริมาตรน้ำมันเชื้อเพลิงของสำนักงานช่างตวงวัดที่กำหนดให้มีอัตราเผื่อเหลือเผื่อขาดสำหรับเชื้อเพลิงปริมาณ ห้า ลิตรให้มีความคลาดเคลื่อนบวกลบได้ไม่เกิน
อืม
ห้าสิบ มิลลิลิตรหรือว่าประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้าศูนย์ ลิตรต่อน้ำมันที่ทดสอบ ห้า ลิตรนะคะ
อืมเนี่ยครับคือทาง ทาง พี ที ที เนี่ยเขาก็ชี้แจงมาแบบนี้
อืม
และพอเรื่องราวถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ก็กลายเป็นดราม่าขึ้นมาครับทำให้ล่าสุดบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนผู้ให้บริการ พี ที ที Station ต้องออกมาชี้แจงอีกทีว่าผลการตรวจวัดปริมาณน้ำมันของสถานีบริการ พี ที ที Station สระบุรีที่เป็นประเด็นเนี่ยเป็นไปตามเกณฑ์ที่สำนักงานช่างตวงวัดกำหนดทั้งนี้จะประสานงานให้สำนักงานช่างตวงวัดเข้ามาตรวจสอบยืนยันว่ามาตรวัดของ พี ที ที Station นั้นเป็นไปตามมาตรฐานเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคต่อไปก็ยืนยันว่าตามกฎที่รัฐเขาตั้งขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
เขาให้อยู่แล้วช่องว่างที่เผื่อเหลือเผื่อขาดเพราะฉะนั้นเนี่ยเติมน้ำมันไปห้าลิตรอาจจะขาดนิดหน่อยหรือเกินไปนิดหน่อยก็ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
นะแต่ต้องไม่เกินอย่างที่บอกห้าสิบมิลลิลิตร
ค่ะ
ซึ่งตรวจแล้วเขาบอกไม่เกินเป็นไปตามมาตรฐาน
อืมเป็นหลักเกณฑ์ที่ถูกกำหนดขึ้นมานะคะทีนี้พอเกิดเรื่องขึ้นมาล่าสุดทีมข่าว MONO ยี่สิบเก้า ก็ลงพื้นที่ไปที่ปั๊มน้ำมัน พี ที ที Station สาขาสระบุรีมีเจ้าหน้าที่จากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เข้ามาตรวจสอบหัวจ่ายน้ำมันพบว่าหัวจ่ายอยู่ตามมาตรฐานตามที่กฎหมายกำหนดซึ่งในขณะที่ตรวจในตอนนี้นะคะก็ยังไม่พบว่าปริมาตรที่เกินเนี่ยและก็ยังถูกต้องค่ะ
ตรวจสอบตอนนี้นะครับ ก็จะมีบวกลบบ้างนะครับ ซึ่งก็อยู่ในมาตรฐานตามที่กฎหมายกำหนดครับ แต่ในการตรวจรับรองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราพบตัวไหนที่มันมีค่าบวกลบเนี่ยเราก็จะพยายามปรับมาให้อยู่ที่ใกล้เคียงศูนย์มากที่สุดก็คือจะให้ตรง ห้า ลิตรพอดีหรือ ยี่สิบ ลิตรพอดีนะครับ มันก็อาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้าง แต่ว่าจะน้อยที่สุดครับ เพราะการตรวจรับรองเนี่ยเราสามารถจะปรับตรงตัวมิเตอร์ได้เลยครับ ส่วนในการตรวจสอบใช้งานก็จะให้ผลผิดเพิ่มขึ้นไปอีกเท่าตัว
ยืนยันนะคะว่าถูกต้องตามมาตรฐานที่กฎหมายกำหนด ด้านนายฤทธิเดชผู้โพสต์คลิปได้เข้ามาดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วย บอกว่าเพื่อต้องการให้ทางหน่วยงานหรือว่าผู้เกี่ยวข้องเข้ามาปรับปรุงแก้ไข ให้ประชาชนได้รับความเป็นธรรม ให้ได้รับน้ำมันที่เต็มลิตร ส่วนคลิปที่ตนเองลงไปในโซเชียลนั้น ก็จะทำการขอลบคลิปเพื่อความยุติธรรมของทุกฝ่ายเช่นกันค่ะ